อันนี้ก็จะเป็นสวนกาแฟ หรือว่าร้านกาแฟของอ่า อาจารย์นอตตี้ครับพี่น้องเป็นร้านกาแฟ อยู่ใกล้ๆสำนัก อาจารย์นอตตี้แหละครับ เพิ่นก็มีร้านกาแฟเป็นของเพิ่นนำแล้วก็ข้างในก็สิเป็นบ้านเพิ่น บ้านเพิ่นเขาตรงเข้าไปข้างในอันนี้เป็นสวนกาแฟ
พ่อเพิ่นนี่ค่ะ ไอ้
เดี๋ยวมาอีกเนาะ
นุ่มหมดจ้ะ
มุนปากบ่เป็น
เดี๋ยวมาใหม่
เพิ่นแต่งสวนกำลังกำลังงามครับ กำลังสวยเลย กำลังแต่งสวนงาม อ่ะก็จะเป็นสวนเพิ่น ลงลานจอดรถก็อยู่พุ่นเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็สิขายก๋วยเตี๋ยว เพิ่นก็สิขายก๋วยเตี๋ยวนำครับเพิ่นก็สิมีก๋วยเตี๋ยวเรือ ของอ่าอาจารย์นอตตี้แหละครับแต่ว่าหมดแล้ว ห้อยเก็บโต๊ะเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับทางไปสำนักเพิ่นทางเขา แล้วก็ทางออก พอเราเลี้ยวเข้ามาปุ๊บ ขี่เข้าไปก็สิเป็นบ้านเพิ่นครับบ้านอาจารย์นอตตี้ข้างใน หลังพูนล่ะพี่น้อง แต่ว่าข้างหน้าทางเข้าบ้านเพิ่น อาจจะเป็นสวนกาแฟของ อาจารย์นอตตี้นะพี่น้องนะ นี่ครับบรรยากาศ ก็สิมีน้ำตกตกแต่ง ก็สวยงามไปตามสไตล์ครับ แล้วก็สิติด พลังงานแสงอาทิตย์เป็นเสาแสงสว่าง ยาวไป แล้วก็มามีสวนกาแฟ ทางนี้เป็น ที่จอดรถครับที่ผมได้เข้ามาแล้วก็จอดไว้แล้วก็ว่าสิมากินกาแฟล่ะพี่น้องแต่กาแฟหมด ก๋วยเตี๋ยวก็หมด ไปก๋วยเตี๋ยวเล่า ก็เลยบัดนี้ก็สิเดินทางกลับพี่น้อง เดี๋ยวโอกาสหน้าไม่เดี๋ยวจะมาไทยพี่น้องเดี๋ยวชมไหมครับเดี๋ยวรอให้เพิ่นเปิดหรือว่าเฮามาแต่เว้นกว่านี้ก่อน อันนี้เอ็มกับเพิ่งห้องก็รู้ครับว่าเพิ่น มีสวนกาแฟเป็นของเจ้าของแล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวพร้อมเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ